กดไว้แล้วล่ะเวลาจะไปกด ม่อนน่ะ จะกิน เอาเจ้าของออกดีกว่า <laughs> มันมีลูกค้าเด้ เออมะพร้าวอย่างก่อน
มะมะพร้าวเออนั่นแหละ บ้านเขาผมมีนักข่าวผมมีข่าว
มี บ่แก่มากบ่อ่อนมาก
แต่ว่าอ่อนมาก
อืมพอดีพอดี
สามสิบต้นต้น
อืม
เปรียบอายุคน
อืมถ้าเปรียบคนกับสามสิบ
แค่ของการละสิบห้าครับ
ไม่มีแล้วเหรอ แผ่นละสิบห้าค่ะ อันนี้ของแท้จ้ะ
เราใช้แป้งอะไรแม่
แป้งข้าวเจ้าจ้ะ
อืม แล้วแป้งข้าวเจ้าตีใส่กับไข่หรืออะไรนะ
แป้งข้าวเจ้ากับน้ำตาล
น้ำตาล
จ้ะ
แต่สูตรสูตรของเราจะใช้อะไรเนยเนยกับไข่เค็ม
ค่ะใช้ไข่เค็มอย่างเดียว
อ๋อใช้ไข่เค็มอย่างเดียวไม่ใช้เนยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม เราขายอันเท่าไหร่ไหมครับ
แผ่นละสิบห้าจ้ะ
สิบห้าบาททั้งสองอย่างมีมีอะไรบ้างครับที่ขายตอนนี้
มีถังแตกกับรังผึ้งจ้ะ
ขนมรังผึ้งเป็นสูตรโบราณ
สูตรโบราณ
อืม ใช้เวลานานไหมครับ
ใช้กะทิห้านาที
ก็ห้านาทีดูดูสีได้มันมัน ผสมกับอะไรครับ
ไข่ไข่เค็มกับน้ำมันจ้ะ
อืมน้ำมันเป็นน้ำมันพืช
น้ำมันพืช
หลักผู้ใหญ่
กินของเจ้านี้มานานแล้วกินประจำ
โอ้ย หลายปีแล้วอ่ะ
อืมก็ก็ยังติดใจ
ค่ะ
รสชาติของเดิม
ค่ะ
อืมครับ กินที่นี่บ่อยไหมครับ
ค่ะ
ซื้อบ่อยไหมครับ
ก็มาก็ซื้อค่ะ
รสชาติเป็นไงครับ
ก็อร่อยอยู่ค่ะอร่อย
นะเป็นเอกลักษณ์ไหมครับที่นี่
ค่ะก็มีอยู่เจ้าเดียวนี่แหละ
หอมแป้งแป้งหอมไหมครับ
ขาย ค่ะ ก็หอมหอม
นะ อืม
ลองกินดูสิ
ขนมสูตรโบราณครับขายดั้งเดิมอยู่ที่อำเภอหนองบัวระเวมาเกือบยี่สิบปี ปัจจุบันขายราคาสิบห้าบาทนะครับ มะพร้าวอ่อนพอดีพอดีนะครับกึ่ง ถ้าเป็นคนก็ประมาณสามสิบปีนะครับจะเป็นแบบ กึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับ หวานมันนะครับอร่อย มีที่เดียวของอำเภอหนองบัวระเวครับ หากใครสนใจก็แวะมากินมาชิมได้ที่บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลหนองบัวระเว ครับ อร่อยครับ